จืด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 อะจืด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 อ๋อจืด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 
พญาโต้ง
โอ้ย
เราขอดูพญาโต้ง
โอ้ยโอ้ย เนี่ยนะบอกแล้วทีมงานอ่ะหนูบอกสั่ง
พญาโต้ง
KFC กับสั่งหอยนะพร้อมกันแต่ KFC มาส่งก่อน
เฮ้ย ใครไปเอาทีมลีกวันมาเล่นกับเชลซีวะเนี่ย
เดี๋ยว
เอ้
อ่ะแชร์ก่อนแชร์ก่อน
แล้วสเปอร์ เล่นจะสเปอร์อะไรเนี่ยเดี๋ยวเราต้องวิเคราะห์
คูรูเซฟกิมได้บอลมากกว่าเนี่ย
ไม่ได้บอล
กูเห็นมีแต่คูคูเรย่าได้บอลคูริบาลี่กูก็มีคูเหมือนกันแม่งลงคูไปแล้วเนี่ย
ไม่ได้ ครูอะไรพี่
คูรูเซฟกี้
เออ
ไม่ได้บอลเลยแฮร์รี่เคนส่วนหนึ่งมิน ให้มันลงสนามหรือเปล่าวะเนี่ย
เดี๋ยวอยากทราบทัศนะของแฟนๆ เชลซีเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอก
เออ
แต่สเปอร์สเนี่ยอยากทราบแฟนๆทัศนะของแฟนๆเชลสเปอร์หน่อย
เออ
แฟนๆสเปอร์เข้ามาหน่อยมาคุยกันหน่อยว่า มันเป็นแผนหรืออะไรยังไงหรือ
คือไอ้ที่ดีที่ดูดีอย่างเดียวนะ
อ่าคือ
คือพี่ว่าสเปอร์ไม่ลน
ไม่หล่น
ก็คือยังเล่นอยู่ในแผนอยู่
รอจังหวะนะ
ไม่บี้ไม่ออกนอกเกม
เขาไม่ลดหรือเขาคิดอะไรไม่ออก
ไม่
อืม เดี๋ยวให้คอนเต้เขาแก้เกมกันตอนเนี้ย
ไม่ เดี๋ยว ใช่ใช่
คอนเต้เขาคิดวางไว้ทั้งหมด48แผนนะฮะเดี๋ยวต้องเอามาใช้ในครึ่งหลัง
48 แผน มีเวลาแค่
อืม
เออ
4-5 นาทีนะพี่
อ่ะ
แผนละนาทียังไม่ทันเลยพี่ <coughs> นี่
ว่าหาบอลให้เจอก่อนดีกว่า
แต่ว่าผมเห็นด้วยกับพี่ติ่งนะ
เออ
คือบอลเนี่ยบางทีมันสองครึ่งจริงๆใช่ป่ะมันเอา
เออเออเออ
อืม
ผลครึ่งเอาสิ่งที่เกิดขึ้นครึ่งแรกเนี่ยมาตัดสินไม่ได้เลย
ไม่ได้
แล้วอย่างที่พี่ติ่งบอกอะสเปอร์ก็ไม่ได้ลนลานอะไรคือตอนเนี้ย
ใช่
สถานการณ์อาจจะตามหลัง
อืม
อืม
แต่ว่าบอลมันแบบขอทีเดียวอะบางทีจุดเปลี่ยนมันมีไง
ฮะ
ค่ะ
แล้วสเปอร์ยัง พี่ว่ายังมีก๊อกที่แบบว่าเขาสามารถเร่งขึ้นมาได้ในครึ่งหลังนะ
ก็ไม่รู้ล่ะคือว่ามันจะจบยังไงก็แล้วแต่นะแต่ตอนนี้ก็คือ
อยู่ที่ว่าจะเล่นยังไง
นำอยู่
<laughs> เม็ดหนึ่งโอ้
เป็น เชอรี่ที่ดูสบายใจ
แล้วลูกที่ได้ประตูที่ได้เนี่ยโอ้โหแม่งเหลือเชื่อ
ไม่พี่
กูลิบารี่
ถ้าเป็นคายฮาแวร์ดยิงลูกนั้นพี่จะไม่ว่าเลย
แล้วเป็นกูลิบารี่
แม่งเป็นไอ้
พี่อย่าลืมว่าเอกลักษณ์ของเชลซีตั้งแต่ฤดูกาลก่อน
คูลิบารี่
เออใช่ใช่
และตอนนี้ก็ยัง
ทำไม
กองหลังไง
สืบทอดทายาทกองหลังหนูชอบยิง
อืม
ใช่ใช่
อ
เออื
ม
กองหน้าหนูก็เป็นตัวหลอกอย่างนั้นแหละเออ
อ่
กองหน้า
กองหลั
า
งจะแบบว่าแฟบซึบมายิง
เดี๋ยวพี่จะปล่อยให้หมดเลยพวกกองหน้าของเชลซีเดี๋ยวไปเอากองหลังหมดเลย
ปล่อยจากไหนคะ
ฮะ
ปล่อยจากไหนคะ
ในทีมแฟนตาซีพี่ไง
เอ อ ก็ไม่รู้ว่าที่ดีใจมากเพราะอะไรพี่ตามสถิติเล่นเรื่อง
เออ
เออ
สถิตินะ
ทำไม
การที่หนูมาเหยียบที่เนี่ย ไม่มี
ไม่เคยแพ้เหรอ
อ่ะไม่เคยชนะไม่พอ
อ๋อ
ไม่มีแบบครึ่งแบบจบครึ่งแล้วเชลซีนำอ่ะ
อืมนี่เป็นครั้ง
มันจะมีแบบว่า
เออไม่มีเกมที่สบาย
แรก
เสมอหรือไม่มีเกมที่สบาย
เลยใช่
อย่าเพิ่งดีใจไป
เลย
แล้วเชอรี่มา เจ็บหนักหมดเลยเพราะว่านัดชิงลีกครับแพ้จุดโทษลิเวอร์พูลก็มาใช่ป่ะ
อ่าอ่า ใช่
นัดชิง FA ครับแพ้จุดโทษลิเวอร์พูลก็มา
อืม อืมเราเน้นทีมนี้เนาะ
เออ
ฮะ
หนูก็เคยมาตอนเจอแมนยูอะหนูแพ้มาเหมือนกัน
เออเออ
แพ้ปะแพ้ด้วยเหรอ
แพ้แพ้เออเจอแมนยูรู้สึกเสมอ
มา กับลิเวอร์พูลก็วันที่ลิสเจมส์โดนไล่ด้วยไง
อ่าใช่
ใช่ไหม
อืมอืม
ใบแดง
นี่ลิ
อืม
อันนั้น
เจมนี่กองหลังตัวจริงผมเลย
วันนี้ลิสเจมส์อาจจะโดนไล่ก็ได้ก็จะไปรู้ว่าเหลืองเหลืองหนึ่งแล้ว
ใบเหลืองไปแล้ว ลูกนั้นคว้าลูกนั้นไม่น่าเหลืองนะ
เออ
โอ้โหแม่งคว้าอย่างกับอเมริกันฟุตบอล
พี่ถึงนะ กรรมการใจร้ายนะ
โอ้โหใจละ จริงๆให้แดงยังได้เลย
อ่ะวิเคราะห์
เออ
นัดแรกพญาโต้งนัดนี้ลูกเจี๊ยบชัด
จริงจังดีกว่า อุ้ยตายแล้ว
โอ้ยอย่าใช้ว่าลูก
ๆนี่คนแซวสเปอร์มาเยอะ
พี่ว่าแม่งโอ้โห
นะ
ยิ่งกว่าลูกเจี๊ยบแม่งเหมือนอยู่ในไข่อ่ะ
อ่ะพี่จิงพูดถึงสเปอร์หน่อย
งั้นอะนะงั้นน้ำแมววิเคราะห์หน่อยวัน
เออ
เอออ่ะ
นี้ทรงสเปอร์เป็นยังไง
คือ พี่ว่าสเปอร์เนี่ยช้ากว่าเชลซี ทุกจังหวะเลยแล้วพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจังหวะที่บอลมันกระเด็นกระดอนบอกว่า50-50อะไรเงี้ยทำไมมันเป็นของเชล
อืม อืม ค่ะ
เชลซีเก็บได้หมด
ซีเกือบหมดเลยพี่ว่านักเตะเชลซีฉลาดกว่าสเปอร์ แล้วก็
ก็
basic ดีกว่าสเปอร์
อืม
แล้วก็แผนทูเคิลก็ดีกว่านะแล้วสเปอร์เหมือนกับอ่ะ พูดตรงเหมือนกับกลัวเชลซี
อืม
เหมือนกับว่ายังไงอ่ะ กูเจอนี่อีกแล้วปีที่แล้วกูยิงมันไม่ได้เลยอะไรเงี้ย
เหมือน เหมือนวันๆเนอะวัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของจิตใจด้วยพี่ว่านะส
ๆเออ
แล้วก็
ก็
เปอร์ก็เลยไม่
เล่น
มีส่วน
กล้าออกของไม่กล้าออกอาวุธ ใช่ไหม
มีส่วนนะ
มีชวน
มีส่วน
น้ำ
คือ
แมวบอกว่าปกติแล้วสเปอร์จะเล่นเร็วกว่านี้
เร็วกว่านี้
ไม่มีโอกาสได้ใช้ความเร็วอะไรเลย
นี่โคตรช้าเลยวันนี้สเปอร์ช้าช้าทุกคนเลย
พื้น ช้า
ก็งงมาก
พื้นที่ในการเล่นหรือว่าจังหวะโต้กลับหรืออะไรเงี้ย บางที หลังได้หรือว่ากลางได้เนี่ยโซนมันขึ้นไปแล้ว
ใช่
ปรี๊ดขึ้นไปแล้วทิ้งบอลคือลูก
อืม อืม
ไม่ถึง
สเปอร์ไม่มีเล่นเลย
การแย่งบอลในแดนกลางเป็นของเชลซีชัดมากเลยทั้งจอร์จินโญ่เด่นมากนะจอร์จิน
เนี่ย
ค่ะ
โญ่กองเต้มองไปก็มีแต่กองโญ่กองเต้คูลิบาลี่คูคูเรย่า กูไม่เห็นสเปอร์จะได้บอลเลย
<laughs> แต่สำหรับเชลซีอ่ะที่หนูมองว่าฟอร์มอ่ะ
อ่ะ อืม
ยังตั้งคำถามอยู่เช่นเมสันเมาส์นะอ่ะ
อืม
เออ
หน้าฉันเนี่ยหน้าก็ยังฟอร์มแบบอืดๆใช่นะ
ลายฮีมก็ยังไม่เด่น นี่ถ้าเมสันมากับลายฮีมเด่นขึ้นมาเนี่ยชิบหายเลยทีนี้
คายฮาแวตยังไงนะพี่กุยคายฮาแวตเนี่ย
อ่ะ ใคร ไปยืนซะชิดเส้นเลย
เออ
แล้วก็
แต่ว่านี่กูลิบารี่เนี่ยครึ่งแรกมันได้ยิงประมาณ4หนแล้ว
ใช่ แต่ว่าพี่เห็นอย่างหนึ่งเชลซีอาจจะมีข้อเสียละ
ตัวที่เด่นเลยอะ อ่ะ
ค่ะ
ตอนท้ายครึ่งแรกเห็นว่า
เออ
เกือบได้ลูกที่สอง
แต่น่าใช่
ท่านชิคบอกเลยฮะหม่งลูกนั้น พักครึ่งนี้คอเคล็ดแน่นอนหม่งลม เขาให้หม่งบอลนะเชอรี่ไปหม่งลมทำไม
เพ่มันก็เป็นเรื่องปกติของมันไม่ได้มีอะไรแปลกเลย
เออ
คือเชลซีอ่ะก็คือมีปัญหาเรื่องการทำประตูอยู่แล้วเรื่องความคมนี่แหละนะแต่ว่าเพราะฉะนั้นน่ะตอนที่นำ1-0คือดีใจมากเพราะปกติไม่ค่อยทำประตูเท่าไหร่อย่างเจอที่เจอกับเอเวอร์ตันเนี่ยก็แบบ
ครับ ดีใจมาก
อืม
ได้จากจุดโทษด้วยซ้ำ
นี่
คือลูกที่ได้เนี่ยต้องยกเลยเพราะว่าถ้าพี่เป็นกองหลังสเปอร์พี่ก็จะไม่ดูคูลิบารี่หรอกนะในลูก
ไปนะ
อืมอืม
ลักษณะเนี้ย
อ่ะ
แล้วคูลิบารี่เนี่ย
จริง
เซนเตอร์แบ็กอ่ะพอเข้ามาในเขตโทษมันต้องมาอยู่ในกรอบ6หลาหรือเปล่าวะ
เออ เออ
มึงไปยืนตรงเส้นเกือบจะ18หลาแล้วมาวันเล่อย่างเงี้ย
อืม
ใครคือมันเป็นลูกที่อ่ะต้องเอาไปเลยอยากได้เอาไปเลยลูกเนี้ย
อ่ะ
เออแต่ว่ากองหลังเชลซีมันยิงแบบนี้ดีทุกตัวนะ
ใช่
ชิลเวลก็ดีลิสเจมอะไรพวกนี้มันยิงดีหมดเลยนะแล้วนี่กูลิบารี่ วอลเล่โอ้โห
แล้วลูกนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะกุย
ไม่ง่าย
ให้ไปยิงอีก10 ทีไม่รู้ยิงได้งี้เปล่า
ใช่ใช่
ก็ถือว่าวันนี้เชลซีค่อนข้างอะฟอร์มดีกว่าตอนที่เล่นกับเอเวอร์ตันแต่ก็อย่างเดิมน่ะ
เอ๊ะ อืม
แผงหน้าของเชลซีน่ะ
อ่า
ยังไม่จี๊ดจ๊าดหรือเรื่องความคมเนี่ยก็ยังไม่เกิด
ทีนี้ ยัง อันนี้ที่เชอรี่พูดเนี่ยอันนี้น่าคิดนะเพราะโอกาสของเชลซีเนี่ยมันมีมากกว่า
ใช่
คือถ้าครึ่งแรกเนี่ย2-0นะอย่างน้อย2-0เนี่ยมันสบายใจขึ้นเยอะแต่นำแค่ลูกเดียวเนี่ยมันก็ยัง
ค่ะ อืม
บอลมาสองครึ่งมันอะไรก็เกิดขึ้นได้
แล้วต้องระวังบอลที่ออกจากเท้าของแฮร์รี่เคนด้วยนะ มันมีอยู่ทีนึงนะ
ก็มีลูกหนึ่งที่
ที่เคนปล่อยบอลยาวให้แซซิยงหลุดไปทางซ้ายอ่ะ
แซสยองใช่ เจ้าเล่นะลูกนั้นน่ะ
ลูกนั้นเจ้าเล่ห์
เออ
ดีที่เมนดี้เนี่ยมาปิดไว้ได้ดีมากนะ
คือพอไม่คมเงี้ยอย่างที่บอกว่าเชลซีหนูสังเกตมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วความคมมีปัญหาอยู่ถึงจะต้องแบบควานหาหน้าเป้าพอไม่คมแล้วต้องพยายามครองบอลและหาโอกาสได้มากๆเพราะโอกาสมากไงมันจะได้ปรุงเข้าไปบ้างสักทีอ่ะ10 บาทจะเข้าไปสักหนึ่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าปล่อยให้สเปอร์เนี่ยคลึงเกมได้หรือว่าครองบอลได้มากกว่าคราวนี้คือกูไม่คมอยู่แล้วไงโอกาสน้อยอีก
ใช่ อืม
<laughs> ก็ยิ่งจะไม่ได้เข้าไปใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ย แต่ทีนี้ครึ่งหลังเนี่ยพี่ว่าสเปอร์ไม่ได้เล่นแบบนี้หรอก
สเปอร์พี่ว่าครึ่งหลังต้องปล่อยริชาร์ลิซอนลงมาแล้วเพราะว่าวันนี้เห็นแล้วว่าคูลูเซฟกี้นี่เล่นไม่ได้
ริชาร์ลิซอน ไม่ได้เลย
อืม
เอาริชาร์ลิซอนมาเป็นตัวเปิด ไม่ใช่ว่าเป็นตัวเปิดบอลนะฮะเปิดเรื่อง
ต้องการจุดเปลี่ยนตรงนี้
มาไป ก็นี่แหละที่กูซื้อมาเป็นตัวเปิด
ก็ไป ตำแหน่งมันไปยั่วไอ้ลิสเจมได้เลยนะ
ใช่เลย
ไปยั่วยั่วเลยยั่ว
เล่นนั่นแหละดูว่าใบแดง
แล้วใบเหลืองแลกกันคนละใบเนี่ยลิสเจมแดงนะ
ถูกใช่
อ๋อต้องใช้วิธีนี้
ต้องใช้วิธีคือไม่ได้ด้วยเล่ห์ต้องเอาด้วยกล
อืม
แต่ผมว่าเนี่ยสเปอร์สเนี่ยครึ่งหลังนะผมมองว่ายังไม่เปลี่ยนเพราะมันไม่รู้จะเปลี่ยนใครจริงๆ
ฮะ
คือเหมือนกับว่าครึ่งแรกมันก็เล่นเล่นผิดทรงอ่ะ ผมว่าครึ่งหลังเนี่ยสเปอร์จะเล่นเป็น มันต้องกลับมาเป็นตัวเองละ
คอนเต้ต้องเข้าไปบอกนักเตะมึงจะไปกลัวเชลซีเลยนักหนาคือมันมึงก็เองก็มีของทำไมไม่ปล่อยมาสเปอร์ยังไม่กล้าปล่อยของอ่ะในการเล่นกับเชลซีเหมือนกับนั่น
เออ ใช่ใช่ใช่ ไม่มีใช่ เหมือนเกรงนะ
เกรง
เกรงใจเออ
เกรงบารมีของเชลซีเขา
เกรงใจด้วย หรือว่าการที่คอนเต้เขากลับมาสแตมฟอร์ดบริดจ์น่ะแล้วมันจะมีแบบองค์อะไรบางอย่างฉันคือ
อ๋อ ทำเพื่อทีมเก่า
อ่ะ
ทำเพื่อทีมเก่าดีกว่ารักทีมเก่า
เออ
ครึ่งแรกก็เป็นลูกเจี๊ยบแบบสมบูรณ์แบบ แล้วแม่งไม่ใช่ลูกเจี๊ยบธรรมดาด้วยคือเหมือนลูกเจี๊ยบที่เพิ่งเอาหน้าเอาหัวโผล่มาจากไข่
เออสมมติแบบจริง
มันไม่ใช่ลูกเจี๊ยบที่เดินไปแล้วแบบแข็งแรงแล้วโผล่มาจากไข่ตัวเปียก
คือตัวยังเปียกๆอยู่เลย
จ๋า
สำหรับเชลซีหนูว่านะยังคงแผนเดิมเพราะหนูคิดอันนี้คิดเองไม่รู้ถูกหรือผิดนะ
เออ
อ่าอ่า
พี่ คือสเปอร์เนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเล่นเร็วความเร็วเยอะแต่ถ้าสมมติว่าไปเร็วตามเกมสเปอร์อะ
อืม อืม
เชลซีจะแพ้เพราะเชลซีไม่ได้เร็วขนาดนั้น
อ่าอ่าตรงเนี้ย
เกมเชลซีปกติอะจะพยายามที่จะตั้งโซนแล้วก็พยายามที่ไม่ใช่ทีมที่ใช้ความเร็ว
ใช่ ตรง
อืม
ไม่ใช่ทีมที่เล่นเกมเร็ว
อืมอืมตรง
ถ้าเกิดว่าไปเร็วตามเขาเขาถนัด
ใช่ใช่
อืม
เร็วไง แล้วถ้าเราไปเร็วตามเขาเราก็สู้เขาไม่ได้
ใช่
เพราะฉะนั้นจะทำยังไงก็ได้ให้เกมอ่ะมันเป็นเกมถนัดของเชลซีคือดึง
ใช่
อืม
ถูก
ให้สเปอร์ช้าลง
คือ ด้วยที่เชอรี่พูดเนี่ยผมก็เห็นด้วยนะคือบางทีที่สเปอร์เป็นแบบเนี้ย มันเพราะโดนเกมของเชลซีอ่ะเขาไม่ไปเร็วด้วยแล้ว
อืม
พี
เขาเล่นแน่นอน
่ ถ้าพี่เป็นคอนเต้นะพี่จะบอก ไม่ก็ฮอยเบียร์หรือไม่ก็เบนตันกูว่า มึงไปยืนติดจอจินโญ่ไว้นะไอ้บางจอเนี่ย
เออถูก อย่าให้บอลไปถึง
อย่าให้มันเล่นเลยเพราะว่ามันเนี่ยเป็นตัวที่แบบว่า
เออเออ
ตรงกลางที่สำคัญมาก
ใช่ใช่
เป็นถ้าไม่มีลองคิดดูว่าถ้าเชลซีไม่มีจอร์จินโญ่เนี่ย มันจะเบาลงไปเยอะเลยนะเราต้องยอมเสียคนไปสักคนหนึ่งไปประกบอยู่ติดเป็นเอาหนังยางมัดไว้เลย
ใช่ใช่ ใช่ แล้ว
อืม
พอกำชับสองคนนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็หันไปบอกริชาร์ลิซอนบอกมึงเตรียมตัวลงด้วย
ลงไปเปิ
ลงไปเปิดบอลเหรอครับเฮีย
ดเรื่อง
แล้วเราบอกใครให้
โอ้ยอย่างนี้ชอบถนัด
ไปดูคูลิบารี่ไหมว่า
โอ้ยไม่ต้องไปดูหรอกให้มันยิง20 ทีด้วยไอ้ครูเนี่ย
โอ้ยพี่ทำไปเล่นไปมันกระโดดวอลเล่ลูกนั้น
อ่ะ โอ้ยไอ้ลูกนั้นผลเล่ถ้ามันเข้าไป2-0นี่พี่ว่า
ดูไม่จืด
แม่งเอาไปทำเป็นไฮไลท์ฤดูกาลนี้ได้เลยนะกองหลังบ้าอะไรแม่งยิงอย่างกับตะกร้อ
แล้วดูมันมั่นใจแล้วด้วยแต่ก็อย่างที่บอกนะครับบางทีฟุตบอลเนี่ยครึ่งแรกครึ่งหลังมัน
โอ้โหโคตรมั่นใจอ่ะ
อืม
คนละเรื่อง
อืม
แฟนสเปอร์ก็ต้องลุ้นแหละว่าถ้าครึ่งหลังออกมายังเล่นแบบครึ่งแรกก็จบ
คือดูจากรูปเกมในครึ่งแรกแล้วแพ้โดนนำ1-0เนี่ยพี่พอใจนะแล้วก็ยังไม่มีแกว่งไม่มีอะไรก็คือ
มันกลับมาไม่ได้แน่ พอใจ ใช่
อืม
เล่นได้เท่านี้มึงโดนนำ1-0เนี่ยก็ happy ในระดับหนึ่งถ้า
ใช่ใช่ คนที่ไม่พอใจต้องเป็นเชลซีอ่ะ
ไม่โดนนำ 2-0 3-0เนี่ย
ทุกคู่พอใจค่ะ
ก็เสร็จ
นี่ตอนนี้เชลซีเป็นรู้สึกไงอ่ะนำอยู่แค่ประตูเดียวเนี่ยมองเกมนี้ยังไง
โอ้ยเขาไม่สบายใจหรอกเชื่อดิ
ใช่ไหม
เออ
ไม่
อก
สบายใจ
อ่ะเหรอ
สั่นขวัญหาย
คืออย่างนี้ตั้งต้นมาเนี่ยคือแฟนเชลซีรู้อยู่แล้วว่าสภาพทีมเรายังไม่พร้อมแล้วสเปอร์ได้ข้อได้เปรียบของสภาพทีมมากๆเลยแล้วอีกอย่างอ่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ชินแล้วเรื่องว่าแบบอุ้ยยิงเยอะโอกาสเยอะแต่ไม่เข้า
อืม
อ๋อเรื่องปกติอ่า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 
ชินแล้วนะคะแล้วคราวนี้พอในใจอะคิดไว้ว่าเฮ้ยเสมอหรือว่าเหมือนแบบไม่ปล่อยให้สเปอร์ตัวลุกเยอะจะตาย
อืม อืม
อืม
ตัวจี๊ดจี๊ดที่ไปทำประตู
อืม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 
เราสามารถบล็อกมาให้อีตัวพวกนั้นเนี่ยได้มีชื่อให้นักพากย์อ่ะพากย์ชื่อออกมาเลยสักนิดเดียวอันนี้ก็คืออันนี้ก็พอใจแล้วในระดับหนึ่ง
ไม่มีใครได้โชว์เลย
อืมอืม
อืม
นะในสถานการณ์ของทีมในช่วงนี้
อืม อ่าอ่า
อ่า
เนี่ยพี่คิดผิดนะหนู
ก็ถูกนะ
ในสถานตอนนี้พอใจแล้ว
เพราะบล็อกได้หมดเลยปิดได้หมด
1-0แต่คราวนี้ มันจะจบเราไม่ได้มั่นใจถึงขั้นว่าเชลซีจะเออ ชนะได้อย่างเงี้ยชนะได้
อืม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 
จับพลัดจับผลูได้
100% ขนาดนั้นอย่างเงี้ย
ฮะ
อืม
มันก็ยัง50-50อยู่เพราะว่ามันหนึ่ง
อ่าอ่า
ใช่ใช่
ลูก
อ่าอ่า
อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ถูกถูก
พี่ว่าสเปอร์เองก็ยังมีโอกาส
มีโอกาส
ถูก
มีโอกาส
ด้วยความที่สกอร์มันแค่ประตูเดียวนี่แหละ
วันนี้คนที่เล่นดีที่สุดของสเปอร์ครึ่งแรกก็ต้องเป็นซาซิยงนะ
เซสยอง
ซาซิยงเด่นที่สุด
ก็มีหลุดไปลูกนั้น
ที่เหลือนี่
<coughs> ที่เหลือ
โหที่เหลือนึกไม่ออกละ
ผมให้คนหนึ่ง
ใคร
คูลูเซฟกี้เด่นมาก
กู <laughs> เด่นตรงไหนวะที่พยายามหาจะถอดแว่นกระดกแว่นดู
เออ
กูลูเซฟกี้กูอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่มีเลยนะ
ไม่มีไม่มีครูอื่น
ผมว่าไม่ได้บอลเลยอ่ะ
มีแต่คูลีบารี่คูคูเรย่า
พี่
เอ้ย
หนูว่านะหลายคู่มันอยู่ในสนามเดียวกันไม่ได้
เฮ้ย
อันนี้วันนี้
เพราะว่าเชลซีมี3 คู่แล้วนะ
สามคู
ไม่เคยมีนะนี่คือครั้งแรกของพรีเมียร์ลีกนะที่คูมากที่สุดแล้วมี4 คูด้วยเพราะไอ้คูคูเร
ใช่
อ้าว
ย่านับเป็น2คู
อ่า คูคูเรย่า
ผมก็เลยจะบอกว่านั่นสามคูนี่สามโคก
เออ คูลีบารี่อ่ะวิธีสามโคก
ใช่สามโคก
อ่า
อุ้ย
เจอสามคู
อืม
เออ
อ๋อจริงๆสี่คูเหรอ
อ่า
สี่คูสี่คู
อ๋อไอ้คูคูอะไร
คูคูเรย่าคูลิบาลี
เออ
นี่มีคนบอกว่า
คูลูเซฟกี้
คูลูเซฟกี้
ลืมชิเวลไปเลยคูคูเรย่าเล่นแบบนี้
โอ้โห
โอ้ยชีเวลยังไม่น่าได้เปลี่ยนลงหรอก
ไม่น่าเชื่อว่านักเตะคนหนึ่งย้ายมาแล้วมันจะเล่นได้เด่นขนาดนี้คือแบบว่าเนียนมากเลยเหมือนกับเล่นกับเชลซีมา
เล่นเหมือน
เป็น10 ปี
แต่ผม
อืม
อืม
ยังชอบจังหวะสเต็ปลุยของชิเวลนะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าแต่คูเรย่าเขาเหมือนแบบมันแน่นอนอ่ะบอล
คือ
ฮะ
มัน
ความฟิตด้วยพี่เพราะว่าชิเวลเนี่ยฤดูกาลที่แล้วเจ็บนานแล้วก็เพิ่งจะกลับมาแล้วก็ตั้งแต่นัดที่แล้วที่ลงนัดแรกเนี่ยของกับเอเวอร์ตันเนี่ยก็คือสังเกตได้เลยว่านางยังไม่ได้ฟิตเต็มร้อยขนาดนั้นแต่นางอยากเล่นอย่างเงี้ยก็อ่ะ
เออ เจ็บ เออเออเออ
อืม
ให้นางเล่นไปก่อนครึ่งหนึ่งอย่างงี้
อย่างนี้ตัวจริงแย่งกันสนุกเลยนะคูคูเรย่ากับชิเวลอ่ะใช่
ใช่
อืม
ป่ะ ส่วนฝั่งขวานี่ก็ลอฟตัสชีกตอนนี้เขาเล่น เขาก็ไปของเขาได้นะแต่เสียดายลิสเจมนะแบบ
มันก็ มัน
เออ
จังหวะลุยของเขาอะ
โอ้นี่กับคอนเต้คอนเต้รู้แล้วรู้แล้ว
อ่ะพี่ติงเดี๋ยวครึ่งหลังก็จะเราจะเริ่มแล้วถามทั้งสองคนว่า
ฮะ ก็
ค่ะ
ปิดจอร์จินโญ่ให้ดี
ปิดให้ได้
แล้วเกมก็จะดีขึ้น
จะปิดได้ไหม
ก็ไม่รู้อะ
คิดว่าจบเดี๋ยวตอนแรกนะครึ่งเถื่อก่อนเกมมาเขาฟันว่าไงนะพี่
อ่าจบ ก็
ฝันว่าเชล
พญาโต้งไง
พายาโต้ไง
อ่าชนะที่เท่าไหร่นะ
อ่ะตอนนี้พี่เปลี่ยนใจแล้วให้เสมอ1-1หรือ2-2แล้วกัน
อ่ะ
คือต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัว เสมอ 1-1หรือ2-2
แล้ว เชื่อ
อ่า
โอ้ไม่ต้องถามใช่ป่ะ
อย่าให้
เชลซีชนะอะไรคุณเชอรี่
หนูเชลซีชนะแค่นี้ก็ได้1-0
อ่าอ่า
เอออย่างงี้เพราะว่าทีม
กุยว่าไงกุย
ผมว่าเชลซีชนะว่ะพี่
อ่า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 
ประสบการณ์คุณภาพอะไรเงี้ยใช่ไหมเชอโอ้โห
อ่า
ค่ะ
เอาชิดอีกเชอชิดอีก
เมียพี่กุ๋ยไม่ว่าอะไรอย่าบอก
ฮะ ตอนนี้หลับอยู่
โอเค
เอาแล้วยังไง
ขอบคุณนะ
ฮะ
อ๋อโอเค
ไอ้กุย
ฮะ
กูรู้จักมึงมา30 ปีนี่
ครับ ชิดอีกเชอชิดอีก
พอ เชอรี่เข้ามาทำงี้มึงลืมพี่เลยนะกุย ฮะ
ก็พี่บอกว่าเธอเข้ามางี้พี่เห็นมุมสวยไหมเหรอ
มึงเห็นกู เป็นผู้ชายใช่ไหม
เฮ้ยหอมเชอรี่หอมว่ะ
โอ้โหโอ้โหจริงดิ
เหรอคะ
ตายละเดี๋ยว
เออมุมนี้แหละ
ไปเดี๋ยวครึ่งหลังเราไปดูกันที่อื่นดีกว่า
กูไม่ดูบอลแล้วกูดูมุมนี้แหละ
อ่ะมาเริ่มครึ่งหลังนะคะ
อ่ะ
ครึ่งหลังละครึ่งหลังละ
เดี๋ยวเราไปดูครึ่งหลังกันนะครับแล้ว
ครับ
แล้ว
ก็กลับมาคุยกันหลังจบเกมนะ
ดูสิว่าพญาโต้งหรือหอยจะพังอาจ ใช่เปล่าวะไม่ใช่เออ
<laughs> เออ